คำว่ากฐินเดาะเสียแล้วคือ เดาะเสียด้วยมาติกาอันใดอันหนึ่งในมาติกา8หรือสงฆ์เดาะในระหว่างครับ คำว่าถ้าภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้สิ้นราตรีหนึ่ง มีความว่าถ้าภิกษุอยู่ปราศจากสังฆาติก็ดีอุตราสงฆ์ก็ดีอันตรวาสกก็ดีแม้คืนเดียว คำว่าเว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมุติคือยกเว้นภิกษุผู้ได้รับสมมุติ คำว่าเป็นนิสกีคือเป็นของจำจะสละพร้อมกับเวลาอรุณขึ้น ต้องเสียสละแก่คณะ แก่สงฆ์คณะหรือบุคคล ภิกษุทั้งหลายก็แลพึงเสียสละจีวรนั้นอย่างนี้ การเสียสละก็มีนัยยะเดียวกันนะครับมี เหมือนกับข้อแรกที่ว่าสละแก่สงฆ์สละแก่คณะสละแก่บุคคลเนี่ยคำพูด เหมือนกันนะครับคำพูดเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามีการ ถ้าเสียสละแก่สงฆ์ก็จะมีกรรมวิธีหน่อยนึง แก่คณะก็มีกรรมวิธี แต่แก่บุคคลรูปเดียวก็เหมือนกับเราแสดงอาบัติต่อหน้ากันแต่ว่าต้องนำผ้าไปด้วยนะครับ ผ้าไตรครองของข้าพเจ้าผืนนี้เป็นนิสกิยปาจิตตีคือ ทำไมถึงเป็นนิสกิยปาจิตตี ในข้อ2เนี่ยก็เพราะว่า เราได้อธิษฐานเป็นไตรครองแล้วแต่ว่า เมื่อเวลาอรุณขึ้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับ หัตถบาทของเรา หัตถบาทสองศอกคืบก็ดีหัตถบาทห้องก็ดี ชายขาก็ดีอย่างเนี้ย นะที่จะคุ้มกันได้นะครับมันก็เลย จะเป็นนิสกิยปาจิตตีนะก็จะเอามาสละตามนัยยะนี้นะครับ ข้อที่2นี่มุ่งถึงการ ผ้าที่เป็นอธิษฐานไตรครองนะครับ มุ่งถึงผ้าไตรครองก็มีวิธีบริหารอยู่นะครับ ต่อไปมาดูบทภาชนีนะครับ หน้า693มีมาติกาอยู่นะครับมาติกาอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ มีมาติกาหัวข้ออยู่15หัวข้อ ว่าด้วย การเก็บจีวรนะครับ เก็บจีวรไว้บ้านไว้เรือนไว้โรงเก็บของเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่คู่กันนะครับมีคู่กัน อ่านเลยนะครับ บ้านมีอุปจาระเดียว มีอุปจาระต่าง ครับ บ้านมีอุปจาระเดียว มีอุปจาระต่างกันอย่างนี้นะ เรือนมีอุปจาระเดียวมีอุปจาระต่างเหมือนกันหมดนะครับ บ้านเรือนโรงเก็บของป้อม เรือนยอดเดียวปราสาท ทิวแถว ทิมแถวนะครับเรือหมู่เกวียนไร่นาลานนวดข้าวสวนวิหารโคนไม้ที่แจ้ง นะครับมีอุปจาระเดียวมีอุปจาระต่างอย่างนี้ ต่อมาท่านก็ขยายมาติกา ขยายคำว่าบ้าน บ้านที่ชื่อว่ามีอุปจาระเดียวคือ เป็นบ้านของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อม ภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในบ้าน ต้องอยู่ภายในบ้านนะครับ บ้านมีอุปจาระเดียวคือยังไงคือเป็นของสกุลหนึ่ง สกุลหนึ่งเนี่ยผมเคยเจอบ้านอีสานก็จะมีเนาะบ้าน ทางกรุงเทพก็มี ครอบครัวหนึ่งครอบครัวใหญ่ ก็จะมีพื้นที่ใหญ่ๆเหมือนกัน คือออกบ้านก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ของ พ่อแม่เดิมนั่นแหละ นะลูก ได้แฟนได้สามีได้อะไรเนี่ยก็จะ ออกบ้านคือถ้าไม่ย้ายออกไปที่อื่นนะครับก็จะทำสร้างบ้านอยู่ที่บริเวณของคุณพ่อคุณแม่เดิมนะก็จะเป็นกลายเป็นว่าในพื้นที่นั้นน่ะ สัก5 ไร่อย่างเนี้ยก็จะมีบ้านน้องสาวบ้านพี่ชายบ้านอะไรต่างๆก็อยู่ในบริเวณบ้านของ เรียกว่าบ้านตระกูลหนึ่งอย่างนี้นะครับบ้านตระกูลหนึ่ง อันนี้แล้วก็มีเครื่องล้อมด้วยมีรั้วด้วยอันนี้เรียกว่าบ้านตระกูลหนึ่ง นะครับ หรือว่าบ้านของพระราชาพระองค์หนึ่งอย่างเงี้ยพระราชวังของพระราชาพระองค์หนึ่งนั่นก็เรียกว่าบ้านเดียว อุปจาระเดียว นะแล้วก็มีเครื่องล้อมด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะ ท่านบอกว่าภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในบ้านเนี่ย ต้องอยู่ภายในบ้านครับ บ้านของสกุลเนี่ยมันจะใหญ่ก็แล้วใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่2 3 4 5 ไร่ แต่มันมีเครื่องล้อม เก็บจีวรไว้ภายในบ้านนั้นน่ะนะก็ต้องอยู่ภายในบ้านนั้นนะ คือคำว่าบ้านนั้นไม่ใช่เรือนหลังใดหลังหนึ่งนะ
ในรั้ว
ในขอบรู้ในรู้รอบขอบคิดตรงนั้นเลย คำว่าบ้าน มันจะมีคำว่าเรือนอีกใช่ไหมคำว่าเรือนก็จะมีอธิบายต่อมา ก็จะบ้านกับเรือนก็จะไม่เหมือนกัน บ้านก็คืออาจจะเป็นบ้านที่บ้านหลังใหญ่มีหลายหลัง นะฮะแล้วก็เรือนก็จะเล็กลงมาเจาะจงเป็นเฉพาะหลังๆไป อย่างนี้นะครับ ทีนี้ เป็นบ้านที่ไม่มีเครื่องล้อมแหละครับทีนี้อุปจาระเดียวนะ แต่ว่าเป็นบ้านไม่มีเครื่องล้อม ถ้าบ้านนั้นเนี่ยบ้านของตระกูลเดียวนั่นแหละแต่ไม่มีเครื่องล้อมครับ ภิกษุเก็บจีวรไว้ในเรือนหลังใดทีนี้เพราะมันไม่มีเครื่องล้อม เก็บจีวรไว้ในเรือนหลังใดก็ต้องอยู่ในเรือนหลังนั้นครับ ถึงจะไม่เป็นอาบัติเพราะสิกขาบทนี้ครับ ต้องอยู่ในเรือนหลังนั้นหรือนะครับหรือไม่ละจากหัตถบาทสองศอกคืบของเราครับ เก็บไว้ในเรือนหลังใดก็ได้ แต่ว่าเราต้องอยู่ในเรือนหลังนั้นด้วย หรือไม่ละจากหัตถบาทของเราสองศอกคืบนั้น นะครับ ที่ชื่อว่ามีอุปจาระต่างคือ เป็นบ้านของต่างสกุล มีเครื่องล้อม นะครับเป็นบ้านของต่างสกุล มีอุปจาระต่างก็คือต่างสกุลกันนะครับต่างสกุลกัน เหมือนกับว่า กำแพงติดกันสองหลัง บ้านครอบครัวใหญ่ติดกันมีสองครอบครัว สองตระกูลอย่างเนี้ย เราไปเก็บไว้ในตระกูลหนึ่งแต่เรามาอยู่อีกตระกูลหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่าเขาจะเรียกว่า มีอุปจาระต่าง และบ้านหลังนั้นก็ที่เราไปเก็บจีวรนั้นเนี่ย ก็มีเครื่องล้อมด้วย ภิกษุเก็บจีวรไว้ในเรือนหลังใดต้องอยู่ในเรือนหลังนั้นเพราะเป็นบ้านของสกุลของต่างสกุลก็ต้องไป เก็บจีวรไว้ในเรือนของเขาก็ต้องไปอยู่ในเรือนนั้นด้วยนะครับ บ้านของต่างสกุล หรือในสภาหรือที่ริมประตู หรือไม่ละจากหัตถบาทนะครับ ภิกษุเมื่อจะไปสู่สภาต้องเก็บจีวรไว้ในหัตถบาท แล้วอยู่ในสภาหรืออยู่ที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท ภิกษุเก็บจีวรไว้ในสภาต้องอยู่ในสภาหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท เป็นบ้านไม่มีเครื่องล้อมต่อมาเป็นบ้านที่ไม่มีเครื่องล้อมบ้างนะครับ เป็นบ้านที่ไม่มีเครื่องล้อม ภิกษุเก็บจีวรไว้ในเรือนหลังใด ต้องอยู่ในเรือนหลังนั้น หรือไม่ละจากหัตถบาทนะครับ คำว่าบ้านอุปจาระต่างเนี่ยมันมีทั้งสภามีทั้งริมประตูบ้างก็ได้ นะครับ บ้านอื่นนะครับตระกูลอื่น คำว่าเรือนของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อม มีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆนะครับทีนี้มาพูดมาถึงเรือนนะย่อลงมาอีกแล้วนะครับย่อลงมาเล็กๆเป็นบ้านเป็นเรือนหลังเดียว นะครับหลังเดียวของสกุลเดียวนะ เรือนของสกุลเดียว แล้วก็มีเครื่องล้อมมีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆ ภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในเรือน ต้องอยู่ภายในเรือนนะครับ เป็นเรือนที่ไม่มีเครื่องล้อม คือมีห้องเล็กห้องน้อยก็ตามแหละแต่ว่าถ้ามันอยู่ในเรือนนั้นเรา ก็เป็นอันปลอดภัยได้นะครับ ทีนี้ต่อมาเป็นเรือนที่ไม่มีเครื่องล้อม ภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดทีนี้ต้องอยู่ในห้องนั้นนะครับเพราะว่า เรือนนั้นไม่มีเครื่องล้อมนะแต่อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ เก็บจีวรไว้ในห้องใดภิกษุก็ต้องอยู่ในห้องนั้นด้วย หรือไม่ละจากหัตถบาท นะ คือถ้าอยู่ในห้องนั้นนะเราจะใช้หัตถบาทใช้ความกว้างของห้องนะเป็นตัวควบคุมได้ นะจะกว้างใหญ่ไพศาลก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็อยู่ตรงนั้นใช้ห้องเป็นตัวควบคุม หรือไม่ละจากหัตถบาทก็ได้อย่างนี้นะครับ เรือนต่างสกุลมีเครื่องล้อม มีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆนี่ก็เหมือนกันครับพูดถึงว่าเป็นเรือนของต่างสกุลเฉยๆหรอกแล้วก็มีเครื่องล้อมมีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดก็ต้องอยู่ในห้องนั้นเพราะว่าเป็นห้องของต่างสกุลนะ ไม่เหมือนกับ สกุลที่สกุลเดียวนะเป็นสกุลต่างแล้ว ก็ต้อง เก็บจีวรไว้ในห้องใดก็ต้องอยู่ในห้องนั้นนะฮะ หรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท เป็นเรือนไม่มีเครื่องล้อมล่ะนะครับเป็นเรือนที่ไม่มีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดก็ต้องอยู่ในห้องนั้น และไม่ละหัตถบาท นี่นะครับ โรงเก็บของก็เหมือนกันนะ โรงเก็บของของสกุลเดียว มีเครื่องล้อม มีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้อง ภายในโรงเก็บของ ต้องอยู่ภายในโรงเก็บของนะทีนี้ ถ้าเป็นเรือนของสกุลเดียวก็ต้องอยู่ในห้องเก็บของ เป็นเรือนที่ไม่มีเครื่องล้อมบ้างก็จะเป็นยังไงเป็นเรือนไม่มีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใด ต้องอยู่ในห้องนั้นและไม่ละจากหัตถบาท หรือไม่ละจากหัตถบาท โรงเก็บของของสกุลต่างและมีเครื่องล้อมมีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆ ภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้นหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท เป็นโรงไม่มีเครื่องล้อมเก็บจีวรไว้ในห้องใด ต้องอยู่ในห้องนั้นหรือไม่ละจากหัตถบาท นะครับ มีความต่างกันอยู่นะครับมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย ทีนี้มาเป็นป้อมบ้างล่ะ ยิ่งมีความต่างกันนะครับนี่ ป้อมของสกุลเดียว บางทีก็จะเห็นพระราชวังของพระราชาใช่ไหมฮะ ก็จะมีป้อมนะ พระราชวังของพระราชาก็จะถือว่าเป็นวังเป็นที่ประทับก็ต้อง มีป้อม มีป้อมที่จะป้อมปราการนั่นนะครับ ป้อมของสกุลเดียวภิกษุเก็บจีวรไว้ในป้อมต้องอยู่ในป้อมนั้นนะครับ ป้อมของต่างสกุล มีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้น หรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาทคือบางทีเราอาจจะไปใน <laughs> มีศึกสงครามเนาะภิกษุก็ต้อง อพยพไปตาม อะไรล่ะ หรือว่า ทำไมเราจะต้องไป ทำไมเราท่านพูดถึงป้อมด้วยล่ะ ใช่ไหมฮะทำไมเราไม่อยู่วัดทำไมต้องเอาไปเก็บไว้ในป้อมด้วย เพราะมันก็มีเหตุนะที่บางทีเรา อาจจะ มันเข้าไปในพระราชวังเข้าไปในพระราชฐานเข้าไปใน หมู่บ้านในเมืองที่มัน มีป้อมปราการนะครับ คือบางทีเราเข้าเมืองไม่ได้เขาปิดประตูก่อนอย่างเนี้ยเราก็ไปนอน ในป้อม <laughs> รอประตูรอทหารมาเปิดตอนเช้าอย่างนี้ นะ ก็เป็นได้นะครับมันก็เลยพูดไว้นะครับ แล้วเรารอนแรมไปต่างบ้านต่างเมืองก็เจอป้อมบางทีมันมีป้อมปราการสำหรับ ศัตรูมาลุกรานเนี่ยบางบ้านบางหมู่บ้านก็จะมีป้อมใช่ไหมครับหมู่บ้านบางระจันก็มีป้อมใช่ไหม บ้านบางระจันก็ทำป้อมไว้ ก็เป็นป้อมได้นะครับ ต่อมาข้อที่18เรือนยอด เรือนยอดเดียวของสกุลเดียว พระอาจารย์เรือนยอดนี่คืออะไรครับ เป็นปราสาทบ่
ชักเด้อบัด
เรือนยอดแต่ว่าท่านขยายว่ามันเป็นปราสาทที่ มุงด้วยข้างบนเป็น ก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะเป็นเรือนยอดเป็นปราสาทขึ้นมาแล้วก็ข้างบนอาจจะมุงด้วย
ทางหลังอาจารย์
อย่างนี้บ่
จักแล้ว
มันต้องเป็นที่อยู่ไหมพระอาจารย์ อันนี้ก็อาจจะเป็นสร้างเป็นมณฑปบ่ เรือนยอด
คือเจดีย์
แต่ว่าท่านขยาย คำว่าปราสาทหรือว่าคำว่าเรือนยอดหรือว่าทิวแถวเนี่ยท่านขยาย ไม่ต่างกันนะมันเป็นที่อยู่นะ อาจจะมีความสวยงามประดิษฐ์ประดอย สถาปัตยกรรมไม่เหมือนกัน
อาจจะเรียนยอด
ครับ เรือนหัวตัดก็มีหัวตัดก็เรียกจะเป็นทิมแถวมั้ง นะฮะ ข้างบนอาจจะเป็นใช้หลังคาใช้มุงใบหญ้าก็ได้ที่ เราเรียนมาตอน ในสิกขาบทที่สร้างกุฏินั่นนะครับ เรือนยอดเดียวของสกุลเดียวภิกษุเก็บจีวรไว้ในเรือนยอดเดียวต้องอยู่ภายในเรือนยอดเดียวนะครับ เรือนยอดเดียวของต่างสกุลมีห้องเล็กห้องน้อย ภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้นหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาทครับเรือนยอดเดียว ปราสาทนะครับ ของเรือนยอดเดียวมันไม่มีรั้วล้อมตัวนี้ ไม่มีรั้วล้อมมันก็เลยถ้าเราเก็บ ไว้ในเรือนยอดใดก็ต้องอยู่ในเรือนยอดนั้น ไม่มีเครื่องล้อม นะ ปราสาทของสกุลเดียวภิกษุเก็บจีวรไว้ในปราสาทต้องอยู่ในปราสาท ปราสาทของต่างสกุลมีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้นหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาทนะครับ ทิมแถว ของสกุลเดียวภิกษุเก็บจีวรไว้ใน ทิมแถว ต้องอยู่ในภายในทิมแถว ทิมแถวของต่างสกุลมีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้นหรือ ที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท เรือของสกุลเดียว ภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในเรือต้องอยู่ภายในเรือ เรือของต่างสกุล มีห้องเล็กห้องน้อยต่างๆภิกษุเก็บจีวรไว้ในห้องใดต้องอยู่ในห้องนั้นหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท หมู่เกวียน ของสกุลเดียว ภิกษุเก็บจีวรไว้ในหมู่เกวียนไม่พึงละจากอภันดร ด้านหน้าหรือด้านหลังด้านละ7อภันดร ด้านข้าง ด้านละ1อภันดรนะครับ คือถ้าเราไปในหมู่เกวียนนะครับ ท่านก็บอกว่า ภิกษุเก็บจีวรไว้ในหมู่เกวียน ไม่พึงละจากอภันดรด้านหน้าหรือด้านหลังด้านละ7อภันดรนะครับ นะก็จะรวมเป็น14อภันดร ด้านหน้าด้านหลังของเราส่วนด้านข้างล่ะ ด้านข้างๆของเราได้แค่อภันดรเดียว ทางนู้นต้องไป7อภันดรนะข้างหน้าโดยตรงนะ แต่ทางด้านข้างนี้ก็ได้แค่อภันดรเดียว อาจจะเป็นรูปวงรีเนาะรูปวงรี
ขบวนมันยาว
ข้างหน้าหลังยาวแต่ข้างๆเนี่ยกว้างแค่อภันดรเดียวเอง หมู่เกวียนของต่างสกุลภิกษุเก็บจีวรไว้ในหมู่เกวียนไม่พึงละจากหัตถบาทนะครับถ้าเป็นหมู่เกวียนของต่างสกุล ไร่นาบ้าง ไร่นาของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อม ภิกษุเก็บจีวรไว้ ภายในไร่นาต้องอยู่ภายในไร่นา ไร่นาที่มีเครื่องล้อม ส่วน เป็นไร่นาที่ไม่มีเครื่องล้อมไม่พึงละจากหัตถบาทเลยนะครับ ไร่นาของต่างสกุลและมีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในไร่นา ต้องอยู่ภายในเขตไร่นาหรือที่ริมประตู เพราะว่าไร่นานั้นมีเครื่องล้อม ไร่นาก็อาจจะใหญ่หลายหลายไร่ แต่ว่ามันมีเครื่องล้อมก็ล้อมไว้ เราก็ อยู่ในเขตนั้นได้นะครับใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลได้ นะแต่ต้องอยู่ภายในเขตไร่นาหรือมานั่งเฝ้าที่ริมประตูทางเข้าก็ได้นะครับ หรือจะไม่ละจากหัตถบาทก็ได้ นะ เป็นไร่นาไม่มีเครื่องล้อมก็ไม่พึงละจากหัตถบาทนะครับถ้าไร่นาไม่มีเครื่องล้อมก็ต้องเฝ้านั่นแหละครับ แล้วมันหาย ไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียวนะฮะมันจะเป็นอาบัติด้วยนะครับ เอา ลานนวดข้าวบ้าง ลานนวดข้าวของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในลานนวดข้าวต้องอยู่ภายในลานนวดข้าว เป็นลานนวดข้าวไม่มีเครื่องล้อมไม่พึงละจากหัตถบาท ลานนวดข้าวของต่างสกุลและมีเครื่องล้อม ภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในลานนวดข้าว ต้องอยู่ที่ริมประตู หรือไม่ละจากหัตถบาท ลานนวดข้าวของต่างสกุลมีเครื่องล้อม เก็บจีวรภิกษุเก็บจีวรไว้ในลานนวดข้าวที่ริมประตู อ๋อ ถ้าเราไปอยู่ใน จะเก็บจีวรไว้ใน ลานนวดข้าวของต่างสกุล ไปนั่งอยู่ใน มานั่งเฝ้าที่ลานริมประตูก็ได้ตอนนี้หรือไม่ละจากหัตถบาท มีนัยยะเหมือนกันข้างบน เป็นลานนวดข้าวไม่มีเครื่องล้อมภิกษุไม่พึงละจากหัตถบาทนะครับ สวนของสกุลเดียวภิกษุ ของสวนของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในสวนต้องอยู่ภายในสวน เป็นสวนไม่มีเครื่องล้อมไม่พึงละจากหัตถบาท สวนของต่างสกุลและมีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในสวนต้องอยู่ที่ริมประตูสวน หรือไม่ละจากหัตถบาทเป็นสวนไม่มีเครื่องล้อมภิกษุไม่พึงละจากหัตถบาท วิหารของสกุลเดียวและมีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ภายในวิหารต้องอยู่ภายในวิหารเป็นวิหารไม่มีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ในวิหารใดต้องอยู่ในวิหารนั้นหรือไม่ละจากหัตถบาท วิหารของต่างสกุล มีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ในวิหารใดต้องอยู่ในวิหารนั้นหรือที่ริมประตูหรือไม่ละจากหัตถบาท เป็นวิหารไม่มีเครื่องล้อมภิกษุเก็บจีวรไว้ในวิหารใดต้องอยู่ในวิหารนั้นหรือไม่ละจากหัตถบาท โคนไม้ทีนี้มาอยู่โคนไม้บ้าง โคนไม้ของสกุลเดียว เงาแผ่ไปโดยรอบในเวลาเที่ยง ภิกษุเก็บจีวรไว้ ภายในเงาภายในเขตเงานะครับ ต้องอยู่ภายในเขตเงาเหมือนกัน เก็บจีวรไว้ภายใต้ร่มเงาเลยนะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาเหมือนกัน โคนไม้ของต่างสกุลภิกษุไม่พึงละจากหัตถบาท เหมือนกับเราไป อยู่ที่โคนต้นไม้เนาะ อยู่โคนต้นไม้ก็ต้องบริหารอย่างนี้นะ เพราะมันไม่มีกุฏิให้อยู่ไงเราไปอยู่กลางแจ้งไง นะแล้วก็ต้อง เก็บจีวรไว้อย่างเงี้ย นะภายใน ก่อนอรุณขึ้นนะครับก่อนอรุณขึ้นก็ต้องอยู่ในนั่นแหละ หรือภายในวันนั้นนั่นแหละครับ คือมันจะละไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าเราจะรักษาแต่เฉพาะตอนอรุณขึ้นนะ ขนาดแค่ ภิกษุผู้ถือไตรครองเนี่ยเข้าบ้านยังต้องห่มผ้าสองชั้นเข้าไปเลยใช่ไหม นะขนาดจะต้องกลับมาอีกนั่นน่ะ ยังต้องห่มสองชั้นเข้าไปเลยนะครับ
ไม่มีประตูล็อกก่อนไม่ใช่เหรอครับ
อันนั้นมันเป็น สังเกตว่าฝนจะตกหรือ มันมี5อย่างใช่ไหม แล้วก็อันสุดท้ายก็ ถ้าสังเกตว่าฝนจะตกแล้วไม่เอาจีวรไปเนี่ยแต่ก็ต้องล็อกไว้ในห้องที่มีกุญแจเหมือนเดิม นี่สำหรับผู้บริหาร แบบไตรครองนะ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกล่ะ ฝนไม่ตกแล้วต้องเอาไปด้วยนะ ต้องเอาไปด้วย
ก็
เธอไม่มีเหตุ
นึกว่าท่านอนุญาตไว้ห้าอย่าง
ก็5อย่างคือมันเริ่มมาจาก5อย่างก็คือสังเกตว่าฝนจะตก ไปสู่แม่น้ำ
ป่วย
ป่วยอันนี้พวกนี้นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็มีอันที่5ก็คือ ห้องนั้นต้องมีลูกดาน เป็นประมาณอันนี้ถือว่าเป็นประมาณในการรักเก็บรักษาสำหรับผู้ถือไตรครอง นะก็ต้องคือ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ป่วยไม่ได้มีฟ้าฝนจะตกเลยเนี่ย
แล้วล็อกก่อน
เราจะล็อกก่อนไม่ได้ก็ต้อง เอาไป นะต้องเอาไปเท่านั้น ผมก็เลยใช้ผมเคยทำอยู่ผมถอนซะเลยครับ เช้ามาผมถอนเลยไม่ห่มซ้อนเข้าไปข้างนอกบ้านกลับมาค่อยอธิษฐานใหม่ <laughs> นะมันหนักไงจีวรสองชั้น ต้องผ้าหนาด้วยนะครับ นั่นก็เลย ถอนซะเลย
โคนไม้ของต่างสกุลเป็นยังไงอาจารย์
ของคนอื่นนะครับพระอาจารย์เราไปอยู่ในที่ของคนอื่นอย่างเงี้ย
คือโคนไม้ที่มีเจ้าของ
ของสกุลอื่นนะครับสกุลอื่น
คือยังไงหรือภิกษุไปอยู่โคนไม้เดียวสองรูป
ไม่ใช่อย่างนั้น คือบางทีที่เราจะไปอยู่เนี่ยมันเป็นที่ของโยมนะฮะที่เราไปปักกลดอยู่อย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นของสกุลเดียว อย่างเงี้ย ที่ของเจ้าของคนหนึ่งคนหนึ่งนะครับ นะ ของสกุลเดียวเพราะว่าที่โดยมากมันมีเจ้าของจับจองทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เป็นที่ สาธารณะบ่ สาธารณะก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าก็ต้อง บริหารแบบนี้แหละ นะครับบริหารแบบ อยู่ใต้โคนต้นไม้ก็อยู่ภายในร่มเงาเท่านั้นเอง นะบริหารไม่ว่าจะอยู่ไหนของสกุลไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปอยู่โคนต้นไม้ ก็ต้องบริหารแบบนี้แหละไม่ใช่ว่าเอ้ยผมไปอยู่ใน ที่สาธารณะไม่ต้องบริหารหรอกอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ ที่แจ้งนะครับที่แจ้งที่ชื่อว่า ที่แจ้งที่ชื่อว่ามีอุปจาระเดียว มีอุปจาระต่าง คือ ในป่าหาบ้านไม่ได้7 อภันดรโดยรอบ จัดเป็นอุปจาระเดียวนะครับที่แจ้งเนี่ย มีอุปจาระเดียว คือยังไง คือในบ้านในป่ามันหาบ้านไม่ได้คือเข้าไปในป่าแล้วมัน ภายใน7 อภันดรโดยรอบมันไม่มีบ้านเลยนะครับบ้านนี้ไม่ใช่ว่า เถียงนาก็เอาเป็นบ้านมันครับ เถียงนาที่มีคนอยู่เนี่ยก็นับว่าเป็นบ้านได้ แต่ว่าต้องไม่มีคนอาศัยอยู่โดยรอบนั้นนะ โดยรอบ7 อภันดรโดยรอบ ก็เหมือนกับไอ้สัตตพันตรสีมาใช่ไหม98 เมตรบอกโดยรอบของเรา นะครับ นี่เรียกว่าจัดเป็นอุปจาระเดียว พ้นจากนั้นไปเรียกว่าอุปจาระต่าง คือภิกษุที่ ใช้สอยแบบไตรจีวรเนี่ยก็ไปอยู่ป่าอยู่เขาอยู่อะไรก็มีก็ต้องบริหารอย่างนี้แหละ ใช่ไหมครับบริหารแบบนี้แหละ อยู่ในบ้านในสวนในเรือในบางทีต้องเดินทางในเรือไงในหมู่เกวียนก็มีเนี่ยก็ต้องบริหาร รู้สึกว่า ในตั้งแต่ที่พรรษา1จนถึง20เนี่ยที่พระเจ้าจะทรงอนุญาต คหบดีจีวรเนี่ย ที่พระหมอชีวกมาทูลขออนุญาตให้รับไตรจีวรของคฤหัสถ์บดีได้เนี่ย20 พรรษาแล้วนะครับ
พระพุทธเจ้าเหรอครับ
ครับทั้งภิกษุสงฆ์ทั้งพระเจ้าเนี่ยใช้บังสุกุลเท่านั้นนะ ไม่รับผ้าคฤหัสถ์บดีจีวรเลยฮะ เนี่ยเพิ่งมาพรรษา20เนาะพระหมอชีวกจึงทูลขอพรนะ นอกจากนั้นในท่านถือไตรครองถือผ้าสามผืนหมดเลยถือบังสุกุลหมดเลยครับ ก็ต้องบริหารแบบนี้ อุปจาระต่างมันแค่นี้เฉยๆครับบริหารเหมือนกันนะครับอาจารย์ ครับผมผ้าอยู่ในป่าก็ต้องเราก็ต้องอยู่ในป่า ไอ้เก็บอัมพันดรโดยรอบนั่นแหละ เห็นอรรถกถาท่าน บอกว่าอังสาใหญ่โดยใหญ่ที่สุดในคืบหนึ่งมั้ง <laughs> เป็นพื้นที่สี่ <laughs> สำหรับผู้ที่ถือบังสุกุลถือผ้าสามผืนเนี่ยนะฮะ ผ้าสามผืนนี่อยู่ใน เตจีวรกังคะใช่ไหมอยู่ในธุดงค์ก็ผ้าสามผืน แล้วก็ผ้า บังสุกุลก็อีกแผนกหนึ่งใช่ไหมก็อีกคอหนึ่งเหมือนกัน นั้นภายใน1 ถึง 20 พรรษาเนี่ยภิกษุถืออย่างนี้ถือผ้าบังสุกุลถือผ้าสามผืนอย่างนี้ตลอดนะครับ ต่อมาครับ นิสกิยปาจิตตีนะครับ จีวรอยู่ปาด ปราศจากกันนะครับจีวรอยู่ปราด ภิกษุสำคัญว่าอยู่ปราด เว้นแต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสกิยปาจิตตีนะครับ คือมันขาดจากราตรีแล้วมันอยู่ปาดแล้วภิกษุก็สำคัญว่ามันอยู่ปาดแล้วก็แน่นอนครับเป็นนิสกิยปาจิตตี จีวรอยู่ปราดภิกษุสงสัยทีนี้ นะเว้นแต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสกิยปากิตตีนะภิกษุได้รับสมมติแล้วเนี่ยคุณจะสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่มันพ้นจากอาบัติไปแล้วนะครับ แต่ว่าจีวรมันอยู่ปาดไปแล้วเนี่ยภิกษุมาสงสัยนี่ครับเอ๊ะอยู่ปาดหรือยังน้อเนี่ยฮะ นะแล้วใช้สอยเนี่ยนะครับ เป็นนิสกิยปากิตตีนะครับ เพราะมันอยู่ปาดไปแล้วเนี่ยมันกูจะสงสัยหรือไม่สงสัยก็แล้วแต่ละมันอยู่ปาดไปแล้ว ก็เป็นนิสกิยปากิตตีไปแล้ว นะครับ จีวรอยู่ปาดภิกษุสำคัญว่าไม่อยู่ปาด เว้นแต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสกิยปาจิตตี จีวรยังไม่ถอนนะครับจีวรยังไม่ได้ถอน ภิกษุสำคัญว่าถอนแล้ว ภิกษุสำคัญว่าถอนแล้ว เว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมติเป็นนิสกิยะต้องอาบัติปาจิตตี มันยังไม่ได้ถอนเราก็สำคัญว่ามันถอนแล้ว ถอนแล้วเราก็เลยอะไรนะ อ๋อบริหารอยู่คืนนึงไงอยู่ราตรีไงเราคิดว่าเรามันยังไม่ได้ถอนหรอกแต่เราก็เลยสมมติว่าเราตากจีวรไว้นอกกุฏิเนาะ เราก็คิดว่าเราถอนแล้วเราก็เลย เฉยไม่มาเก็บคิดว่าเราถอนแล้วจริงๆยังไม่ได้ถอนนะเพราะล่วงอรุณไปก็นิสกิยปากิตตีเลย นะ จีวรยังไม่ได้สละให้ไปภิกษุสำคัญว่าสละให้ไปแล้ว เว้นไปแต่ได้รับสมมติ เป็นนิสกิยะต้องอาบัติปาจิตตี จีวรยังไม่หายภิกษุสำคัญว่าหายแล้ว เว้นไปแต่ไม่ได้รับสมมติ ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตีจีวรยังไม่ฉิบหายภิกษุสำคัญว่าฉิบหายแล้ว เว้นไปแต่ภิกษุได้รับสมมติต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตี จีวรยังไม่ถูกไฟไหม้ภิกษุสำคัญว่าถูกไฟไหม้แล้ว เว้นไปแต่ภิกษุได้รับสมมติต้องนิสกิยปาจิตตี จีวรยังไม่ถูกโจรชิงไปภิกษุสำคัญว่าถูกโจรชิงไปแล้วเว้นไปแต่ได้รับสมมติเป็นนิสกิยปาจิตตี จีวรยังไม่ถูกโจรชิงเอาไปแล้วก็สำคัญว่าถูกโจรชิงเอาไปเฉยเลยฮะ เพราะล่วงอรุณไปก็เป็นนิสกิยปาจิตตี